วันนี้เราจะพาไปดูวิธีติดตั้งหน้าต่างบานเลื่อนอลูมิเนียมวินคิง ขนาดกว้างเมตร20สูงเมตร10จะมีบานเลื่อนทั้งหมด 2 บาน แล้วก็มีมุ้งลวดให้ด้วย
เริ่มกันที่การติดตั้งวงกบ
ต้องนำบานเลื่อนออกจากวงกบก่อน เสร็จแล้วก็ถอดตัวกันยก หลังจากนั้นก็ติดตั้งวงกบ แล้ววัดระดับน้ำ น้ำฝั่งซ้ายสูงเราก็ยิงสกรูฝั่งขวาให้ได้ระดับเท่ากัน และยิงแถบฝั่งซ้ายให้วงกบอยู่ตัว ระดับน้ำอยู่ตรงกลางแบบนี้แสดงว่าวงกบเท่ากัน ก็ใช้ตลับเมตรวัดมุมทแยงต้องได้เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันก็ยิงสกรูฝั่งที่แคบจนวัดมุมทแยงแล้วได้เท่ากัน แล้วก็ยิงสกรูใส่รูที่เหลือ ลำดับการติดตั้งก็คือใส่มุ้งลวดก่อนและเช็คช่องแสง ต่อมาก็ใส่บานกลางจะมีตัวล็อกข้าง สุดท้ายใส่บานตัวนอก เสร็จแล้วเช็คช่องแสงตัวบานกลาง ด้านบนช่องกว้างก็มาปรับล้อฝั่งตรงข้าม ช่องแสงเท่ากันแล้วก็ลองล็อกบานเลื่อนดู เช็คช่องแสงบานนอกเหมือนกัน สังเกตถ้าด้านบนชิดด้านล่างห่าง จะต้องปรับล้อฝั่งเดียวกันขึ้น พอช่องแสงเท่ากันแล้วก็ลองล็อกบานเลื่อน ขั้นตอนสุดท้ายตรวจสอบบานเลื่อน เรียบร้อยแล้วก็ใส่ตัวกันยก และยิงซิลิโคนเก็บงาน ลูกค้าสนใจสินค้าจาก rakangthong ตัวไหน ก็สามารถสอบถามรายละเอียดสินค้าได้ที่ LINE แอด rakangthong เลยนะคะ